ท่านสาธุชน กำลังติดตามรับฟัง คลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ FM 88.5 และความถี่ 102.0 เมกะเฮิรตซ์ ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้า เช้านี้ก็ ตรงกับวันเสาร์ที่ 17 กันยายน 2565 ปัญจรัตยา สุคันธภา สัตตรัตยา ธนุคหา เอกมาสา สุภริยา หัตตมาสา สิสามลา ดนตรีเว้นดีดซ้อม5วันก็ลืมเลือน นักแม่นธนู เว้นฝึกซ้อม7วันก็ไม่แม่นยำ ภรรยาที่ดีจากไปเดือนเดียวก็เป็นอื่น นักเรียนเว้นการเรียนกึ่งเดือนก็ลืมวิชา7วันเว้นดีดซ้อมดนตรี หักระ5วันนี้เนิ่นช้า3วันจากนารีเป็นอื่น วันหนึ่งเว้นล้างหน้า อับเศร้าหมองสี ก็เจริญสุขเจริญพร ญาติโยมสาธุชนคนฟังทุกท่าน นี่วันนี้ก็เริ่มต้นด้วย พุทธภาษิตว่า ต้องทำความเพียร คำว่าเว้นนั่นคือไม่กระทำ อะไรก็ตามถ้าเราเว้นไม่กระทำ สิ่งนั้นก็จะไม่มีความเชี่ยวชาญชำนาญ หรือ จะเรียกว่าขี้เกียจก็ได้ โดยเฉพาะในเรื่องของกองบุญกองกุศล ความเพียรทางจิต ถ้าหากว่าไม่กระทำอย่างต่อเนื่อง โกสัจฉะหรือความเกียจคร้านมันก็จะ เข้ามาครอบงำจิตใจได้ ในช่วงนี้ก็ กำลัง เลย กลางพรรษามาหน่อยแล้วได้ยินเสียง ดนตรีเสียงตะโพนทุ้มๆต่อมๆ อย่างที่บอกว่าดนตรี ถ้าไม่มีการฝึกซ้อม ก็จะไม่ไพเราะ การเรียนถ้าไม่หมั่นทบทวน อักขระก็เลือนหาย สามีภรรยาถ้าอยู่ห่างกัน ก็โอกาสที่จะนอกใจก็มีสูง ในเรื่องต่างๆเหล่านี้นี่ เป็นสัจธรรมที่พระผู้มีพระภาคก็นำมาสอนเหมือนกัน อย่างที่บอกว่า <coughs> ใกล้จะออกพรรษาแล้วโดยประเพณี <coughs> ของชาวปากใต้เราก็จะมีการ แข่งโพนลากพระ <coughs> นะ แข่งโพนลากพระเราก็ได้ยินเสียงซ้อมกันตุ้มๆต่อมๆอย่างที่แรกเมื่อตอนภาษาว่าข้าวหน้าตกออกหน้าตอม <laughs> ทุ่มทุ่มต่อมต่อมนี่คือเสียงตะโพนแล้วก็จะมีขนมต้ม <laughs> มีนมต้มโดยตอนออกพรรษา นี่ก็มีการซ้อมกัน ทุกอย่างก็ต้องมีการซ้อม หรือว่าการเรียนนี่ตอนนี้ก็ กำลังเข้มข้นนะสำหรับนักเรียนนักธรรม อาตมาภาพนี้มีโอกาส สอนทุกปีในพรรษาก็ที่วัดเขาอ้อ พระคุณเจ้าก็จะไปรวมเรียนที่นั่น ก็มีวัดภูเขาทอง วัดดอนศาลา แล้วก็วัดบริเวณใกล้เคียงก็จะไปเรียนร่วมกัน ตอนนี้ก็ถือว่า เป็นโค้งสุดท้ายของการตั้งใจเรียน เชื่อว่าสอบผ่านเพราะที่ผ่านมาก็ สอบผ่านทุกรูป ยกเว้นรูปที่ขาดสอบสอบไม่ผ่าน <laughs> ถ้าเข้าเรียนเป็นประจำก็สอบผ่านทุกรูป และอาตมาก็ ย้ำนักย้ำหนากับนักเรียนหมายถึงพระที่มาเรียน บอกว่าอย่าขาดเรียนนะ เวลาเรียนเราน้อยอยู่แล้ว เนื่องจากว่าอาตมาภาพนี้บอกว่าจะมีการหยุด2วันก็คือวันพระ กับวันที่อาตมาไปสอนนักเรียนตามโรงเรียน แล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือวันที่มี งานศพ ถ้าหากว่าวัดใดวัดหนึ่งบริเวณใกล้เคียงที่มีนักเรียนมาเรียนนักธรรมมีงานศพเกิดขึ้น ก็จะหยุดเรียนไปโดยปริยาย เพราะฉะนั้นเวลาหยุดเยอะมากพอแล้ว ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าขาด หรือเล่นกันตรงๆว่าอย่าขี้คร้าน <laughs> อาจารย์ผู้สอนนี้ไม่ขี้คร้านไม่ขี้เกียจเลยนะ ยินดีเต็มใจที่จะถ่ายทอดวิชาความรู้ แต่ว่า ก็มีทุกปีนักเรียนที่ขี้เกียจอันนี้ก็เป็นธรรมดา โดยเฉพาะ คนหนุ่มวัยรุ่นยุคนี้ที่บวชเข้ามาบางคนไม่ได้ตั้งใจเต็มที่ บวชประเพณีหรือว่าบวชเพราะว่า พ่อแม่ อยากให้บวช พอบวชแล้วก็ไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่แต่ส่วนน้อยนะ ที่ไม่ตั้งใจ ส่วนมากยังตั้งใจอยู่แล้วก็อ่อนน้อมเชื่อฟังดี ส่วนนักเรียน ธรรมศึกษา เราเว้นว่างไป1ปีที่มีโควิดระบาดหนัก แต่ว่าปีนี้ก็จะมีการสอบ เป็นปกติ แต่ตอนนี้เริ่มไม่ปกติเพราะว่า อาตมาเคยโพสต์ไปในไลน์กลุ่มของ3อำเภอ ควนขนุนป่าพยอมศรีบรรพต ว่า ให้ทางพระคุณเจ้าที่รับผิดชอบ โดยเฉพาะการรวบรวมชื่อของนักเรียน ที่ต้องการส่งชื่อสอบ ให้ส่งไปที่ท่านพระครูโสพลกิติยธร เลขานุการเจ้าคณะอำเภอ หรือว่าส่งมาที่อาตมาก็ได้ หรือ ส่งไปในไลน์กลุ่มของคณะสงฆ์ก็ได้ เพื่อเป็นการอัปเดตแล้วก็อัปโหลด ได้ทันเวลา ในวันนี้ก็17แล้ว ถ้าล่าช้ากว่านี้อาจจะมีปัญหา ปัญหาที่ว่าก็คือถ้าเกิดชื่อตกหล่นหรือว่าชื่อผิดพลาด มันจะแก้ไขไม่ทันพอไม่ทันก็ นักเรียนนักศึกษาที่ต้องการสอบก็เสียโอกาสไปอีก1ปี เพราะฉะนั้นต้องขอความเมตตาจากพระคุณเจ้าถ้าหากว่าท่านฟังอยู่ หรือว่าพระคุณเจ้าท่านไหน แม้ไม่ได้เป็นผู้รับผิดชอบในส่วนนี้ แต่ท่านมีความเมตตาอนุเคราะห์ช่วยนำไปเรียนฝากบอก พระคุณเจ้าด้วย วัดที่เคยส่งอยู่ หรือวัดที่ <coughs> ปีนี้ต้องการส่งสอบก็ขอไว้ เร่งให้หน่อย เพราะเคยถามเหมือนกัน <coughs> ไปถาม พระรูปหนึ่งที่บอกว่าอ้าวทำไมคุณยังไม่ส่งมาอีกผมบอกทวงไปหลายครั้งแล้วเขาบอกอ๋อก็ครูทางโรงเรียนก็ไม่ส่งมา ผมก็บอกไปที่โรงเรียนเหมือนกันครูก็เฉยอยู่ อ๋อนี่แสดงว่า <laughs> แต่ละฝ่ายนี่ต้องทำงานร่วมกันนะถ้าเกิดว่า <coughs> ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ทำหน้าที่นี่มันก็จะทำให้ อีกฝ่ายหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องก็งานไม่เดินเหมือนกัน ก็ลองคิดดู เหมือนการโดยสารไม่ว่าจะเป็นเรือรถไฟ เครื่องบิน ถ้าหากว่าตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งก็ไม่ทำหน้าที่นี่ก็จะไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น ทุกองค์กรที่เขาใช้คำว่าทุกองคาพยพ <laughs> ต้องทำงานร่วมกันด้วยความสมัครสมานสามัคคีและมีความ เข้มแข็งตั้งใจจริงงานจึงจะสำเร็จได้ นี่ก็คือต้องมีความเพียร เอาต่อไปเรื่องของ <coughs> ความรักในครอบครัว คู่ผัวตัวเมียสามีภรรยา ไม่กี่วันข่าวหน้านี้ท่านผู้ฟังก็คงเคยได้เห็นมาแล้ว ที่ว่าสามี หรือว่าผัวนั่นแหละ <laughs> เอาน้ำกรดไปสาดใส่เมีย โดยนักข่าวไปสัมภาษณ์ว่าทำไมถึงทำอย่างนั้น ผู้เป็น <coughs> สามีหรือว่าผัวนี่ก็บอกว่า เมียผมมีชู้ เมียมีชู้ก็เลยคับแค้นใจทนไม่ได้ นักข่าวก็ถามว่าเอ้ย เห็น เมียหรือภรรยาของคุณก็บอกว่า ขอหย่าแล้วขอเลิกแล้วแต่คุณไม่ยอมจริงหรือ เขาบอกว่าจริง เพราะว่าผมยังรักเขาอยู่แล้วก็เรามีลูกด้วยกันตั้ง4คน แต่ยังไปมีชู้ได้อีก ก็เลยทนไม่ไหว แค้นใจ เอาน้ำกรดไปสาดใส่ นี่เรื่อง เหมือนกับที่พูดตอนต้นว่า ห่างกัน3วันภรรยาอาจเป็นอื่นได้ ก็มีทุกยุคทุกสมัยเลย อดีตเคยมีมาแล้ว ปัจจุบันนี้เกิดขึ้นให้เห็นอยู่ ในอนาคตก็จะมีต่อไป เพราะโลกมันเป็นอย่างนี้ แต่โลกที่ดีๆก็มีนะ กลุ่มดีๆสังคมดีๆก็มี นี่วันรับตายายที่ผ่านมา <coughs> พิธีกรหรือว่าโฆษก ที่วัดบ้านสวน ท่านพูด บอกว่า พัทลุงเรานี่มีความภาคภูมิใจอยู่เรื่องหนึ่ง ช่วงนี้ก็คือ นักเรียนโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยนี่ ได้ชนะเลิศประกวด ถ้าจำไม่ผิดท่านบอกว่ารายการอะไรชิงช้าสวรรค์ใช่ไหม ก็เรื่องของการร้องการรำมโนรา ก็เป็นความภาคภูมิใจนอกจากพัทลุงแล้วก็คือชาวปากใต้ด้วย ที่มีนักเรียนเก่ง ก็ขอชื่นชม อย่างนี้เรียกว่า เป็นความภาคภูมิใจของทุกคน ก็คือเนี่ยด้านดีๆก็มี แต่ทุกอย่างต้องมีความเพียรนะ มีความเพียรโดยเฉพาะการทำความดี โดยมากเราจะไปยึดติดก็ต้องทำวันนู้นวันนี้ เช่นว่ารับตายายแล้วเราจะคนจะมากันล้นวัดเห็นไหม เพราะกำหนดว่าวันรับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านี่วันที่25ก็จะเป็นวันส่ง เชื่อว่าอุบาสกอุบาสิกาก็จะ มากยิ่งกว่าวันรับซะอีกนะ แต่ถ้าไอ้ดีนี่ ไม่ต้องไปยึดติดกับวันอาตมาเคยพูดหลายครั้งแล้ว ความจริงน่าจะทำระหว่างช่วงนี้ก็ได้นะ <laughs> ก่อนที่จะถึงวันส่งนี่วันส่งนี่คน มาก บางครั้งสำรับกับข้าว ของที่เรานำมาถวายพระถวายวัดนี่ อาจจะ พระหรือวัดอาจจะไม่ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ แต่ว่าถ้ามาช่วงนี้ที่ไม่มี งานหรือว่ามีงานน้อยนี่ ญาติโยมนำ จตุปัจจัยอาหาร หรือว่าสิ่งที่จะถวายสังฆทานมาถวายในช่วงนี้ น่าจะดีกว่า นะ แต่ไม่ได้หมายความว่าวันส่งวันที่25นี่ไม่ต้องไปวัดนะ บางคนก็ถ้าไม่ไปรู้สึกไม่ดี หมายถึงว่ามันมาทุกไปทุกปี ปีไหนไม่ไปก็จะรู้สึกแปลกๆแต่ที่นำเสนอก็คือว่าให้เราทำบุญด้วยสติปัญญาแล้วก็ วิเคราะห์วิจัยธรรมังนะพระพุทธเจ้าบอกถ้ารู้จักวิเคราะห์วิจัยในการทำความดีทำบุญนี่ อานิสงส์มันก็จะมีมากกว่านะให้ ได้ประโยชน์สูงสุด นะเพราะว่าการ ศึกษาหลักธรรมนี้ก็ต้องมีปัญญานำไปใช้ได้จริง นะ ที่บอกว่าช่วงนี้นี่เป็นช่วงใกล้ออกพรรษาแล้วได้ยินเสียงตะโพนนี่บางครั้ง มีบางคนยังไม่ค่อยเข้าใจ ว่าพระนี่ สวดมนต์ทำนองสรพัญญะได้หรือไม่ เคยมีพระภิกษุมาถามอาตมาเหมือนกัน <coughs> ว่าที่พระสวดสรพัญญะนี่มันผิดวินัยหรือไม่ ส่วนมากโยมไม่ค่อยถามจะเป็นพระ ที่สงสัยในข้อธรรมวินัย ก็เป็นการดีนะที่ท่านอยากรู้เรื่องธรรมวินัยนี่ แสดงว่าท่าน ต้องการจะปฏิบัติให้ถูกต้อง เอาญาติโยมฟังให้ดีนะที่เรื่องการสวดสรพัญญะนี่ว่าได้หรือไม่ได้ มันมีสองแง่มุม แง่มุมที่พระพุทธเจ้าตำหนิก็มีนะ แล้วก็แง่มุมที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญก็มี เป็นอย่างไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือเรื่องการสวดสรพัญญะ หรือว่าการใช้เสียงสวดมนต์อันไพเราะเนี่ย มันมีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้ว มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้ว คือการตั้งใจเปล่งเสียงด้วยจิตบรรจงประณีตเมตตา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีความเคารพในพระธรรมด้วย อักขระจึงจะชัดเจนเรียบรื่นมีความกลมกลืนสม่ำเสมอ ชวนฟังนั่นเอง เป็นเสียงที่ชวนฟัง ผู้ฟังฟังแล้ว ได้ยินก็เรียกว่าเสนาะโสตประทับใจ แต่เสียงนั้นต้องเหมาะสมด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเสียงสูงดังจนเกินไป หรือว่าเสียงแผ่วเบาจนเกินไป ถ้าเสียงสูงดังจนเกินไปเปรียบเหมือนเพลงปัจจุบันก็เป็นเพลงร็อก เพลงอะไรที่ เพลงป๊อปเพลงสากลเนี่ย ที่มีเสียงสูงเกินไปมันก็ไม่เหมาะกับสมณะ หรือถ้าเป็นเสียงต่ำนุ่มเกินไปเหมือนเพลง ลูกกรุงนี่มันก็ไม่ใช่ นะทำนองสรพัญญะที่ถูกต้องจริงก็คือสวดด้วยจิตที่ประกอบด้วยเมตตา สมาธิ นะเสียงมันจะเพราะโดยธรรมชาติ อยากแนะนำให้ท่านผู้ฟังลองไปเปิดฟังใน YouTube ก็ได้ ลองเปิด การสวดทำนองทิเบต มี นักบวชผู้หญิงคนหนึ่ง เขาก็จะเรียกตัวเองว่าภิกษุณีก็ได้ สวดไพเราะมากทำนองทิเบตทำนองอินเดียนี่ลองหาฟังดู นั่นแหละ คล้ายๆกับสรพัญญะแต่ว่าเสียงจะเพราะเป็นธรรมชาติ หรือ ถ้าพูดเป็นภาษาให้เป็นสากลก็เรียก original <laughs> เสียงธรรมชาติของเขาน่าฟังมากอย่างนั้นแหละได้ ทีนี้มาดูส่วนที่พระพุทธเจ้าตรัส <coughs> ห้าม หรือว่าตำหนิ มันมีอยู่คราวหนึ่ง ที่ พระภิกษุนี่เป็นพระภิกษุก็เรียกว่าภิกษุจัพพัคคี จัพพัคคีคือภิกษุกลุ่ม อกรูปอกท่าน ไปไหนมาไหนด้วยกัน แล้วก็คราวนั้นนี่ ภิกษุกลุ่มนี้ก็ไปดูเขาเล่นดนตรีเขาฟ้อนรำขับร้อง หากเป็นยุคนี้ก็เหมือนกับว่า พระภิกษุไปดูโคโยตี้เต้นร้อง หรือว่า คอนเสิร์ต ที่เขาเต้นระบำรำฟ้อน นะ ก็ดูแล้วไม่เหมาะกับสมณะไม่สำรวม ชาวบ้านก็เลยติเตียนว่าเอ้ยอะไร นักบวชเหล่านี้ มาสวดเอ้ยมาร้องมาเต้นรำอยู่ <laughs> เรื่องก็เลยไปถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเรียกประชุมสงฆ์ ชี้แจงโทษของการร้องหรือว่าการนำมาสวดในลักษณะเหมือนนักร้องอย่างนั้น ก็ไม่ได้ไม่ดี ทีนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่พระภิกษุสวดมนต์ด้วยเสียงเอื้อนเสียงสรพัญญะ โดยที่จิตเป็นกุศล ในบทสวด ภิกษุกลุ่มเหล่านี้ก็เกิดความ ลังเลไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ การที่เราสวดอย่างนี้มันจะผิดหรือไม่ ไปขัดกับคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือไม่ ก็เลยไปกราบทูลถาม พระพุทธเจ้าว่าสวดยังสวดได้หรือไม่ทำนองสรพัญญะในบทสวดมนต์ พระพุทธองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตสรพัญญะ ถ้าเป็นภาษาบาลีก็พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอนุชานามิภิกขเวสรพัญญัง นี่แหละท่านผู้ฟัง ที่แยกให้เห็นเป็นสองประเด็นอย่างนี้ เรื่องที่ทรงตำหนิก็มี หมายความว่าดูจะ หนักไป ดูไม่สำรวมนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปเพื่อสมาธิเป็นไปเพื่อความเลื่อมใสศรัทธาจิตเป็นกุศล อันนี้พระพุทธเจ้าอนุญาต แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะเป็นเครื่องยืนยัน มี ลูกศิษย์ของพระมหากัจจายนะ ชื่อท่านโสนกุติกันนะ ท่านนี่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ในแคว้นอวันตี แคว้นอวันตีนี่ เป็นประเทศหรือว่าเป็นภูมิภาคที่ค่อนข้างจะทุรกันดาร มันเป็นที่มาของต้นบัญญัติ ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุสวมรองเท้าได้ แล้วก็ต้นบัญญัติที่ ให้มีการบวช ภิกษุน้อยกว่า10รูปได้ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่หาภิกษุได้ยากหาคนมาบวชยาก นะก็คือ ท่านพระมหากัจจายนะนี่ ฝากท่านพระโสนกุติกนะ มาทูลขอพุทธานุญาต แล้ว ท่านพระโสนกุติกนะก็เดินทางมาที่พระ เชตวัน เชตวันนี่อยู่ ในเมืองสาวัตถี พอมาถึงพระพุทธเจ้าก็ ตรัสสนทนาธรรมด้วย แล้วก็ถามว่า เธอเพิ่งบวชใหม่นี่ได้พรรษาแรกได้เรียนอะไรมาบ้างล่ะ พระโสนกุติกันนะท่านก็บอกว่า ก็มีเรียนมาบ้าง นะ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าไหนลองเทศให้ฟังดิ นะ พระพุทธเจ้านี่ท่านพระองค์ชอบฟังเทศฟังธรรมเหมือนกันนะท่านผู้ฟังญาติโยม ขนาดว่าพระใหม่นะเนี่ย พระพุทธเจ้ายังบอกว่าลองเทศให้ฟัง พระโสนกุติกนะท่านก็ เทศไปในทำนองสรพัญญะ พอเทศจบ พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุโมทนาประทานสาธุการว่าโอ้เธอได้เรียนมาอย่างดี แจ่มแจ้งชัดเจนดีมาก และก็จำเนื้อความได้ ถูกต้องครบถ้วนดี และที่สำคัญนี่เธอเป็นผู้มีวาจาไพเราะงดงาม สละสลวย เป็นคำพูดที่พูดแล้วดูคล่องแคล่ว ไม่ผิดพลาดอักขระชัดเจน แล้วก็ทำเนื้อความเนื้อธรรมให้ ปรากฏชัดเหมือนอาจารย์ของเธอก็คือมหากัจจายนะ ท่านพระมหากัจจายนะนี่ท่านมีความสามารถพิเศษก็คือ ถ้าพระพุทธเจ้าหรือว่าพระ สาวกสงฆ์รูปไหน กล่าวธรรมโดยย่อๆท่านพระมหากัจจายนะ สามารถอธิบายได้โดย เขาเรียกว่าพิสดาร หรือว่าขยายความได้มาก นี่ลูกศิษย์ก็เก่งเหมือนอาจารย์ ฉะนั้นสรพัญญะ ก็คือการทำจิตสวด ให้ไพเราะตามอักขระภาษาแต่อย่าทำให้มัน เลยขอบเขตก็เท่านั้นเอง คิดว่าท่านผู้ฟังก็คงจะ เข้าใจแล้วทีนี้ นะ คงเข้าใจนะท่านผู้ฟัง <laughs> อันนี้สรพัญญะ สรพัญญะ เอาละวันนี้จะได้นำเรื่องราวธรรมะ <coughs> ที่พูดค้างเอาไว้ เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วมากล่าวต่อปิดท้ายสักหน่อย เพราะว่าเหลียวดูเวลาก็ เหลือไม่ถึง10 นาทีแล้ว วันอาทิตย์ที่แล้วพูดไปถึงคุณธรรมของพระสงฆ์ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าการระลึกถึงคุณของพระธรรม และคุณของพระสงฆ์นั้น เป็นข้อที่จะทำให้ถึงความสวัสดีคือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้ แล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นเหมือนกับว่า เป็นสันทิฏฐิโกคือเราได้รู้เองเห็นเอง ด้วยการปฏิบัติ แล้วอากาลิโกไม่มี การเวลามา จำกัด หมายถึงว่าปฏิบัติเมื่อไหร่ก็ให้ผลเมื่อนั้น นี่คือลักษณะของธรรมะ พระธรรมจึงสามารถพิสูจน์ได้ อย่างที่ท่านใช้คำว่าเออิปัสสิโก คือร้องเรียกให้ใครมาดูมาพิสูจน์ได้เลย นี่คุณของพระธรรม โอปนยิโกก็ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว หมายถึงว่า เมื่อเราได้รู้แจ้งเห็นจริงด้วยตนเองแล้ว เราก็นำมา ไว้ที่เนื้อที่ตัวของเราคือปฏิบัติโดยเฉพาะเรื่องของสมาธิ เมื่อจิตของเราละนิวรธรรม ธรรมที่ กัดขวางคุณความดีได้แล้ว มันก็จะเกิดเป็นกณิกสมาธิและอุปจารสมาธิ ตามลำดับตามลำดับ อย่างที่เคยกล่าวไว้ในวันอาทิตย์ที่แล้ว เอาต่อมาจะพูดถึงเรื่องของอริยสงฆ์ หรือว่าสงฆ์สุปฏิปันโน คู่แห่งบุรุษ4คู่นับเรียงตัวบุรุษได้8บุรุษอันนี้เราสวดเราท่องกันมายาวนานแล้ว คู่แห่งบุรุษ4คู่ก็คือพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ นะ ทีนี้ คุณธรรมของพระสงฆ์เราก็สวดกันมานานแล้ว แต่บทสวดนั้นเน้นอะไร เน้นให้เราเข้าใจว่าพระสงฆ์ผู้ ปฏิบัติตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านี้มีคุณอย่างเบื้องต้นก็คืออะไร คือท่านทรงพุทธพจน์เอาไว้ พุทธพจน์หรือพุทธวจนะคือคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธเจ้านี่ ตรัสสอนเรื่องความทุกข์ หรือความสุข เหตุเกิดทุกข์และเหตุให้เกิดสุข และสูงสุดคือนิพพาน ถ้าหากว่าไม่มีพระสงฆ์รักษาปริยัติธรรมเอาไว้ เราท่านทั้งหลายก็จะไม่มีทางได้เข้าถึง พุทธธรรมได้เลย เนี่ยอย่างตอนเนี้ยอย่างที่บอกว่า ในพรรษาเราจัดให้มีการเรียนการสอบนักธรรม พระคุณเจ้าภิกษุผู้บวชใหม่เขาก็ได้ประโยชน์จากการเรียนการสอบตรงนี้ นักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไป มีการเรียนการสอบธรรมศึกษา ก็จัดได้ว่าได้รับประโยชน์จาก พระปริยัติธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าเหมือนกัน นั่นได้จากใคร ได้จากพระสงฆ์ เพราะว่าพระสงฆ์จะทำหน้าที่ในการไปถ่ายทอด แม้บางครั้งบางโรงเรียนบางวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยที่ต้องการ ร่วมสอบวัดความรู้ จะมีครูมีอาจารย์มาสอนมาถ่ายทอด แต่บางครั้งความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง การอธิบายก็ไม่เหมือนกับพระคุณเจ้าที่ท่านบวชมานานหรือว่าท่านมีความรู้ รู้ด้วยปฏิบัติด้วย ไปสอนเอง มันจะชัดเจนกว่า นะตรงนี้ ท่านผู้ฟังก็เข้าใจ เบื้องต้นที่เราได้ยินก็คือสุปฏิปันโนถ้าพูดถึงพระสงฆ์นี่ สุปฏิปันโนแปลว่าพระผู้ปฏิบัติดี สุดี ถึงพร้อมในการปฏิบัติดี พระสงฆ์ที่ถึงพร้อมด้วยความสวัสดีจริงๆคือใครเรียกว่าพระโสดาบัน พระโสดาบัน ท่านปฏิบัติดีแล้วปฏิบัติตรงด้วย ปฏิบัติดีแล้วปฏิบัติตรงด้วย แล้ว <coughs> พระสงฆ์ที่ ไม่เปลี่ยน หมายถึงว่าไม่เปลี่ยนไปต่ำกว่านี้ หรือว่า จะกลับมาเกิดอีกก็แค่ครั้งเดียวคือพระสกิทาคามี พระสกิทาคามี ถ้ายังต้องเกิดอีกก็จะกลับมาเกิดอีกครั้งเดียว ส่วน พระที่ปฏิบัติ โดยไม่เกี่ยวข้องกับกามคุณแล้ว ก็คือพระอนาคามี ตรงนี้จะมีพระใหม่หรือว่า ญาติโยมที่สนใจใฝ่ธรรมเคยถามอยู่บ่อยๆว่าพระระดับไหนที่สามารถละกามได้ ก็คือพระอนาคามี แล้วเมื่อสิ้นชีพจากโลกนี้ท่านก็จะไม่มาเกิดอีก อนาคามีไม่มาแล้ว ส่วน สูงสุดจริงๆเรียกว่าปฏิบัติชอบสามีจิปฏิปันโนก็คือพระอรหันต์ เนี่ยจะเห็นได้ว่า พระสงฆ์แต่ละชั้น คืออริยบุคคลแต่ละชั้น มีคุณธรรมที่ สูงขึ้นไปขึ้นไปตามลำดับ แต่ไม่ว่าท่านจะอยู่ในชั้นไหน ก็นับได้ว่าท่านมีคุณต่อผู้ที่ไป สักการะกราบไหว้เคารพบูชา เราได้บุญจากท่านด้วยนะ จึงควรที่จะมีการน้อมอัญชลีวันทาท่านบ่อยๆเพราะท่าน มีเมตตาที่ ช่วยเหลือเกื้อกูลกับมนุษย์ทุกรูปนาม จึงสมควรเรียกว่าอาอุเนโยควรแก่เครื่องสักการะบูชา อย่างแท้จริง <coughs> เมื่อเราบูชาท่านเราก็ได้รับประโยชน์เรากราบไหว้ท่าน <coughs> เราก็ได้บุญด้วย เอาละวันนี้ เวลาก็มาถึงช่วงท้ายอีกแล้ว ต้องขอ <coughs> อนุโมทนาขอบคุณ ท่านผู้ฟังที่ มีจิตใจดีในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา มาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ทุกการทุกเทศกาล ไม่ว่าวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ท่านก็ทำบุญ วันออกพรรษาวันเข้าพรรษาวันสำคัญต่างๆท่านก็ทำบุญทำความดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดีที่สุดก็คือให้ท่าน ทำดีที่เนื้อที่ตัวคือเจริญสติสมาธิปัญญา ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เมื่อท่าน มีความสุขด้วยตนเอง ก็เท่ากับว่าช่วยโลกนี้ร่มเย็นไปด้วย คุณของ พระรัตนตรัยจึงได้ประโยชน์อย่างแท้จริง วันนี้หมดเวลาขอให้ท่านทั้งหลายนั้นเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกประการพบกันใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้เจริญพร ท่านสาธุชน กำลังติดตามรับฟัง คลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ FM 88.5 และความถี่ 102.0 เมกะเฮิรตซ์ ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้า เช้านี้ก็ ตรงกับวันเสาร์ที่ 17 กันยายน 2565 ปัญจรัตยา สุขันธ